ฝาก
สวัสดีค่ะพี่น้อง
น้องมึงสิตั้งบ่หรือว่ามึงสิมาเบิ่งกล้อง
สบายดีพี่น้อง เออมันตั้งเนาะ
เดี๋ยวหนูตั้งนี่ก่อน ตอนนี้กำลัง
ก่อนอื่นขอขอบคุณนะพี่สาวคนสวยละลายเด้อเนาะที่เลี้ยงน้องๆคือเก่า
ค่ะ
ขอให้งวดหน้า เจอสามตัวตรงๆเด้อพี่
ขอบคุณค่ะ
ขอให้สวยๆรวยๆเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเนาะปีกเป็ด ลิ้นหมูตีนไก่
แจ้งๆลงด้วยเนาะ
ขอไปไหว้พระ
มันผ่านนะ
นี่การแห้งพยายามเป็นไม้
นี่ไง
มันอยู่สูงเลย
เอาผักสโล
มานั่งอยู่ตรงนี้มานั่งอยู่
2 ล้านได้ก่อน 2,109,000 กีบ เงินฝากจากเอื้อใหญ่ใจดีเป็นทางเมืองนอก
อยากได้เลยนะ
เจ้าภาพขอบคุณ200 กิโลมืองานบุญ กูจะบอกยังกับไปได้ว่าววุ่นวายมากเลย
ตู้ประตูเด้อโดนทับ
ครับ
แล้วมันจะเห็นยังไง
อยากแสดง เออให้ลุง
ขอบใจเด้อ
ไม่อยากได้เงินมาดิ
เออ
ไม่อยากได้เงิน
โยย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 ลุงสีใส่ดอกโดย
อยากได้เงินได้นะ
น้อย
ป้าเขาห้องป้า
ไปจัดอันนั้นออกมาเสมอนะ
<laughs>
กำลังมาได้
อยากได้เงิน
พี่เอาตัวนี้นะ
เอื้อยไปซื้อข้าวโพดเมื่อนั้นพี่น้องเป็นปิดอัน
ไอ้โลมา
ปิดการขายหายมื้อนั้น
พี่บอพี่
มือได้วะโอ้มือที่สิพาเจอมาลาขึ้นสวรรค์นะเด้
เปลี่ยนเปลี่ยน
มือที่สิพาเจไปอันเอ็กซเรย์เบิ่งสมองเออไปสแกนเบิ่งสมองเนี่ยมื้อนี้ส่งข้อความถามนางร้อยว่า เป็นอะไรมื้อนี้นอนอยู่เบิดมื้อว่าซั่นบอกว่าเมื่อยบอกว่าเวียนหัวเวียนหัวคือเก่าสาเหตุเวียนหัวนี่เลือดมันยังค้างบ่เนาะหรือว่าเลือดมันยังออกบ่ก็บ่ฮู้ตอนนี้เฮาก็เจ็บหัวคือการไมเกรนเฮาขึ้นคันแดดร้อนๆเฮาปวดหัวลงนะเป็นเหมือนกัน
เอายังลูกเอาชี้บ่ลูกเอาชี้บ่
ก่อนอื่นก็ขอบใจขอบใจเอื้อยใหญ่ใจดีหลายๆเด้อขอบใจหลายๆที่ซัพพอร์ตบ้านสีเขียวมาตลอด ขอบใจเอื้อยหลายๆหากันเอาที่จริงเพิ่นฝากมาตั้งแต่มื้อที่ผ่านเจมาลาขึ้นไป สแกนสมองมือเลยกับฝ้าวไล่โซนหรือฝ้าวแบบคายกระจุยกระจาย
ใจแม่ละลาย
ของคำหนึ่งว่าอันนี้คำหนึ่งว่าบดีคำหนึ่งว่าดี
เอาออกมา
จะว่าส่วนมันนี้
บัดเฮาไปเห็นเพราะว่านอนย่างอยู่ นอนย่างอยู่ก็เลยไปคุ้มเขาอยู่เตรียมตัว
ชิมหาเลย
24ลังหนึ่ง
เขาบ่ได้คุ้มดอกบอกว่า ต้องไปอัน สวรรค์ต้องไปสวรรค์อย่างเดียวอ่ะ
ว่าอยู่บ่ ใคร ฮะ บ่พาเอาออกมา น้ำตาลไม่ใช่เลยเดี๋ยว
ก็เลยพากันไป
จำกินให้ได้บ่แม่นบ่
ใส่ลังมาเลย ใส่ลังมา
แล้วฝากมาเมื่อใดวะครับ
บ่มีลายมันเบิ่งนะ
หลายมื้ออยู่ได้ตั้งแต่มื้อนั่นเนาะ
อ้าวมันคือบ่มีลัง
ตั้งแต่มื้อขึ้นสวรรค์
ของเนาะ
มื้อยังวะ จำบ่ได้เนาะ
ของมันจะเปลี่ยน
ไอ้จินนะแม่ ไอ้ยุ่นจินนำ ทำไม จินด้วย ขอจินด้วย
ลังหนึ่งมันมี24บ่แม่นบ่
เอาบ่กินเสมอเขาอยากกินน้ำแดงกินสติง
ของขายเขาก็มีเรื่อยๆบาทนี้ก็ได้
ไป เอาออก
ก็เลยบอกว่า
มีอันบวบเนาะเหลือแต่บวบข้าวโพดนี่ต้นนั่นน่ะนะที่เป็น
จะมาประดำกิน
ไหนมันนี้
ไป
ต้นเดือนนี่บอกหรือจังใด หรือว่าปลายเดือนนี่เบิ่งซะก่อน แต่เบิ่งแล้วมันคือมันแก่ไวอยู่ได้ข้าวโพดอันไห่ตัวนั้นนะ
หนังกินเลย
แต่บอกเลยว่ามันบ่ค่อยงามปานใดพี่น้องตัวนั้นนะจักสิได้ส่ำใด
ห่างๆซะ
แต่ทุนที่เราลงไปก็ประมาณหมื่นนี่แหละยังไม่ได้รวมค่าน้ำมันที่ไปสูบน้ำใส่ข้าวโพดได้ คันรวมใส่ค่าน้ำมันก็สิประมาณ11,000
น่ะนะ
11,000หาบ่ฮอด12,000เนาะพี่น้อง ที่ลงทุนไปนะบ่ถึง12,000หรอกเจ๊
โอ้ยเนาะมนุษย์
มาหน่อยกวนค่ะ
เอาน้ำมัน
เยี่ยมมาเบิ่งกล้องกูแน่
30
มาเบิ่งก่อน กูยังไม่หมดแจ้ง
บาโลบ่กิน
แล้วก็เฮ็ดเนาะเฮ็ดเท่ากับออกทุกมื้อทุกมื้อ
กินอะไรเบิร์ดกินเบิร์ดทุกคน มันแม่บ่กินเสมอ
เฮ็ดออกทุกมื้อ
ไปเห็นแล้วนะไหนมานั่งนี่ลูกมานั่งนี่
บางมื้อก็ได้5 โลมื้อก็ได้6 โลบางมื้อก็ได้โลหนึ่ง
อันนี้นะเอื้อยเพิ่นซอยมือนั่นนะเพิ่นฝ้าวอยากให้เขาไปหาเจียมลาหละมั้ง ถ้าแม่นสั่นแล้วก็สิไล่อยู่นะ
ขอบใจคุณแม่น้อยทางไต้หวันหลายๆ
เรื่องของเรื่องเนาะตั้งแต่มื้อแรก
อันคุณแม่ ฉลองลูกอกหักบ่คุณแม่คะฉลองลูกเฮิร์ตบ่
วันที่เท่าใดวะ มื้อแรกได้เก็บบักกะโพดออกมาแล้วมากองกันไว้ว่าสิไล่สด
ไปบ่เอาแน่นั่นไปบ่เอาตัวนั้น
ซาคอนประแสกมาวัน
คือบ่เอาในเตา
อิหยัง
โหลดส้นเจียมลาเก็บเขากระสอบเพื่อเขาก็ไปบัดนี้ผ่านไปตั้ง
ขอบคุณแม่น้อยทางไต้หวันหลายๆเด้อเนาะเลี้ยงฉลองอีกแล้ว
ผ่านไปเท่าไหร่มื้อหนึ่งเนาะคืนหนึ่ง
อ๋อมันคือวับๆวิบับวิบับอยู่อันเกาะนี่ก็ได้
ตัวที่สองนี่จะสองคืน มีเวลา
ล่าสุดก็ได้ยินว่าเป็นวินเมื่อยไว้เลย
อ้าวมันคือวับออกวับเข้าบ่เกาะนี่
โดย
ไปใส่อยากจน
อ่ะมาคนมา
เออมันบ่อยากโฟกัสมันค่ำ
ต้น
โดย จิ้นลายน้ำเย็นนะ ด้านนั่นกับย่างอิหยังการระบาดนี่อิหยังเกิดยังขืน
กินเอ้าอีแม่คือด้านลงมาแท้บ่เหรอ
เราสิไหว้พระ
คุณพี่บ่
คุณพี่จัดให้
คุณพี่อัน
ทางไต้หวันเพิ่นคือเก่า
ทางไต้หวัน คุณพี่อย่าลืมเด้อที่คุณพี่มาคอมเมนต์ว่าคุณพี่สิอุดหนุนข้าวโพดนะให้นั่นนะ เพราะว่าให้ที่อัน พวกกันน้องกำลังปลูกนะคุณพี่อัน ยังบ่ทันขาย
อันนั้นก็ถ่ายคลิปเนาะอันนี้คือเบื้องหลัง <chuckles> ขอบคุณแม่น้อยหลายๆเด้ออยู่ดีมีแรงเนาะร่ำรวยร่ำรวยกว่าเก่าเฮ็ดงานก็ขอให้แขกเข้ามาหลายๆเด้อคุณแม่เอ๋ย
เนาะบัดเก็บขายคุณพี่อย่าลืมนะจ๊ะ ฟักละ 20 20 20
เนาะให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเด้อคุณแม่สุขภาพแข็งแรงเนาะ
เดี๋ยวมากินข้าวกันพี่น้องเด้อ กำลังสิกินข้าว
ร้อย
ว่าพื้นเจอำมาลามากกับโอ๊ต ถึงนะ
กล้องก็บ่อยากงามปานใดกล้องก็ดาย
จะพานางไปอ่ะ หาหมออีกรอบก่อน
ไปแม่เนาะไปนั่งกินข้าวนะพูไป เอาบ่อยากว่าซั่นอิ่ม
มันก็ต้อง เลือดไปหล่อเลี้ยงบ่ทันแล้วมันจังเมื่อย
เอาอีก
จานเอามาแล้วนี่เอามาให้ประเทศละจานน่ะ
กินข้าวปุ้น
เลือดไปบ่ทั่วบ่
ยังบ่ได้เอาจานมาให้ประเทศเลย
เลือดบ่ทันบ่จังเนาะ
เพราะว่า
มันจังวิ่งนะ
ถ้าคือว่าเราเพราะว่า
น้ำลูกน้ำ
การเมื่อยนี่นะ
โอ๊ยขนาดเรานอน
สโลมนะมันหลายถุงอยู่
ขนาดเราบ่ได้เป็นหยังนอนยังวิ่งวึบวิ่งวึบอยู่
FC หลายคนว่าเมายาสิจ่ายยาเข้าไปคือสิเมาหลายมื้อแท้
โอ๊ย
อย่าแห้ง
มื้อ นี้นะคันแม่นเจ๊อันนั้นบ่ไปปลุกเราบ่ได้ตื่นเด้มื้อนี้นะ
แม่นกำลังพักผ่อนสมอง
เจซีบ่ปลุกนะ
เจซีไปปลุก
เจซีไปปลุกเรามากินข้าว
นอนหลายมันก็ผิดปกติได้เจ้ามันเป็นจั่งใดเนาะ
แต่แล้วแต่อาการ
มื้อวานนี่ก็นอนเบิดมื้อหั้นว่ะ
แล้วแต่อาการนะมื้อเช้าเช้าว่านเนี่ยตื่นแต่ดึกๆลุกมาเฮ็ดกิน
หลังจากที่มาก็มาแล้วก็นอน
ให้เขากิน
มื้อเช้านี้ตื่นมานะ
มื้อเช้านี่บ่ได้ตื่นตอนสิเที่ยงจึงได้ตื่น มื้อวานน่ะตื่นแต่เช้า แล้วแต่อาการ
นางก็ยังต่างอยู่บ่แม่นบ่
ยังต่างอยู่
ต่างเด้เราก็
มื้อเช้านี่ต่างแรงอีหลีมื้อเช้านี่นะ
โอ้
เราบ่ได้ตื่นเนาะอีกอะ
บ่ได้ซื่นเลย
คืออุกคืออ่างเด้
เอากินข้าว
อัน
ร้อยไปเสในร้อยแล้วไม่ใช่ไปได้นะลูก
เดี๋ยวเราสิไปเอาจานมาอีกก่อนพี่น้อง
เฮาก็บอกอยู่ว่าถ้ามีอาการ
หมอเด้อเว้ย
ออกมาบัดนี้มืดค่ะใส่ไฟส่องเลยค่ะ
ไปสิเฮ็ดหยังก็ให้เตรียมซะก่อนได้
เอาไม่เอาให้
เอากระตุกเอาหยังออกมาพี่น้อง
ปึ๊บปั๊บแล้วก็มัน
ก็สิกินข้าวแล้วสิกินข้าวปุ้น <chuckles> ข้าวปุ้นยังบ่ได้กิน
ยังบ่ทัน
เอื้อยเตา
ซ้ำ อ๋อลม
คนน้ำไม่
ข้ามมาพัดลมมา
เอาข้าวไปพุ่นหนู
สาดอีพื้นอยู่ไสวะ
นี่ ขอความที่บอกกล้าส่งเวียงนฤมลปล่อยเพลงใหม่
ขอความที่บ่กล้าส่ง
เออกูเข้าไปฟังทีเซอร์แล้วก็ม่วนได้
อย่ามาตักอย่ามาตักมันที่ถือกัน
กำลังปล่อย
เดี๋ยวเข้าไปโหลดมาฟัง <chuckles>
น่ะมันที่ถืออันน่ะเห็นอยู่นะ
เปิดเพลงเดียวเบิดมื้อ <chuckles>
มันสูงเกินว่าหมอบ่ให้ยาว่าซั่นเนาะ
สิได้ไปใช้ยาอีก
แต่ของมันปกติอยู่แล้วแถมมันยังมาสดอันน่ะมันต้มมันน่ะใบ
เนี่ย
ห้ามกินเลยนะน้ำกับข้าว
ยามันก็ในอัน
มากินไหมลูกมากินลูก
สมองเรา
เรียกซิมันด้วย
โอ้เมื่อยนะสิปวดขี้ไปขี้ก่อน
เอ้ยมาซิเบิ่ง ไล่มันเมื่อนะ โอ้ย
เอาอันนี้มันเป็นเอาของมัน
ไป แล้วจังหวะเข่ากูยังบ่ได้ยั่งนะ4 เดือนถึงสองเถื่อนะ
โอ้โหโพ
นั่งเสือ
ลมแห้งพี่น้องคุณอาใหญ่นะจะได้ปิดประตูนี่
นี่เนี่ย บอนี่เอา ปิดได้ไปย่ายไปได้มันเตะกับจ้าเดี๋ยวเขาเฮือนติ
ง่ายเจ้าง่ายก็ปิดประตูลงนี่
อ๋อมันบ่ได้ล้มปานนั่นดอกย่างเขาแหละ
เดี๋ยว
ไปโอ้ยอย่าไปบ้านนั่นหมูนะเจ้าไป
ซิมเบิ่งเป็นอะไร
จ้ะ
จาง
เนาะบ่าย
จางแห้งบอก
แห้ง
กูใส่บักในลายจางบ่ไปปรุงใหม่ ไปอ่ะ
โอ้ยจะแม่นบ่ได้เรื่องเด้
รู้สึกตัวจ้าป่ะ
ย่างอินเทอร์เน็ต
มันเศร้าเลยนะ
นี่หนูการค่ะ
ทำไมกันทางไหน
โอ้ยเบื่อ
ว้ายคุณอามาถีบรถเลยจังไหน
จางอยู่ เอาอย่างงำมาข้างล่างถึงอ่ะ ให้มันขึ้นมากไหม ขึ้นมือพง
กิน เฮ้ยน้ำจิ้มมะขามอีก
มาข้างมือนะพวก ใจพวกปุ้งนี่นะหนึ่งแป้งนัวแล้วรสดี
ไม่ใช่ซอสป่ะ
ใช่เออน้ำมันหอยหมด ใช่ไม่ออกป่ะ
เยอะเยอะบอกมาเยอะบอกมา
ชุดน้ำ
บกระโตกเนาะบกระโตกเดี๋ยวมาเสียนะ
เอาหัว
เอาไปเก็บอัน กระตุกนั่นน่ะ
เอาหัวมาเกิดนู้นจ้ะ
เอาบ่วงน่ะไปจับมาแล้วก็มาอม สกปรกค่ะ
โป๊กลองไปเอ้ยลองไป
ชาบู
หนูน้องเจ้านี่ออก
เอ้ยเอาไปน้ำกระปุ้นทำบุกินนะ
เอาคืนไปไว้อย่างเงี้ย
เจ้า
กับอยากที่กันนั่นนี่นะ
เอาไปลูกไปลูก ไป
ไป
โน่ไป ลุงมาจาก
น้องเอ้ยมันว่าเจ๊
การไม่ค้ามก็เตะวะ
คันบ่มาส่งว่าสิเอา ผ่านแม่จันว่ะ
ไปเอาแล้วนะประเทศน่ะ
โอเค พี่น้องเก็บบรรยากาศไว้ส่ำนี้เดี๋ยวเอาไปปรุงเพิ่มแล้วก็สิ เฮ็ดหยังได้วะบัดนี้
แก้ม
แก้ม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณแม่น้อยหลายๆเด้อ
ขอบคุณค่ะ